สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกันแล้วผม FPS เวอร์ชันอังกฤษในเกม The King of Fighters All Star ครับ ก็มีการอัปเดตใหม่ใช่ไหม นั่นก็คือ คิมนะ คิมแล้วก็ story ส่วนตัวเราไปดู story ก่อนเลยนะว่าเป็นยังไงนะ ไปครับ ครับ ในส่วน story ก็ 2001 เรียบร้อยแล้วนะเหลือแค่ 2002 ใช่ไหมที่จะเข้ามา แต่ส่วนตัวผมนะที่ผมเห็นน่ะ ซึ่งผมว่าเป็นตัวละครที่น่าเป็นตัวละครที่หลักนะจะเชื่อมต่อตัวละครอื่นๆอีกหลายตัวได้นะ จะเป็นใครใช่ไหม ที่ผมเห็นเลยก็คือ Foxy นะFoxy เผื่อใครอาจจะไม่รู้จักหรือว่ารู้จักก็ได้นะเป็นสาวสวยที่ใช้ดาบนะ ส่วนตัวผมคิดว่าเขาน่าจะพัฒนานะและผมไปดูในนั่นน่ะKing of Fighters All Star Wiki อ่ะนะ เขามีการกำลังพัฒนานะผมเห็นแล้วเนี่ย โอเคผมขึ้นรูปโชว์ไว้ให้นะ ส่วนตัวผมก็ขอเวลาสักพักนะเพื่อจะเดินเนื้อเรื่องให้จบนะ ก็เพิ่งมาใหม่ผมก็ไม่อยากจะรีบนะอ่านไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆนะ โอเคก็เก็บบี้กันไปนะรอคอมบาเบอร์ แล้วก็มี กิจกรรมใช่ไหม ส่วนตัวผมก็เลือกตัวที่ผมยังไม่มีนะเพราะว่าผมคิดว่ายังไงพวกนี้ก็ต้องทำแต้มอยู่ดีใช่ไหมตัวละครนะทำแต้มกิจกรรมอ่ะ สาวสวยของเรา <laughs> ซูโม่ <laughs> เฮียก็เทศกาลดอกซากุระเข้าจีกับน้องไม้นะ เลือกแล้วกัน สวยงามน่ารักสีชมพู กินกาแฟน้องเราเป็นเบาหวานนะ <laughs> แล้วก็เราไปดูตัวละครเลยนะ เฮ้ยมีกิจกรรมอีกกิจกรรมนึงนี่ นี่ครับกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งนะ ก็เป็นบิงโกนะ ก็มาเล่นกันได้นะเป็นกิจกรรมหาบี้นะ ของรางวัลก็เยอะแยะนะเยอะแยะมากมาย เหมือนกับเขาจะเตรียมให้แบบเราฟาร์มบี้อ่ะหาเตรียมตัวคอมมาโบอ่ะก็เตรียมตัวไว้นะ แล้วก็มาดูสำหรับตัวละครเลยนะ นี่ครับ ตัวละครของคิมนะ ถ้าใครติดตามผมมาแต่ช่วงแรกๆนะ ก็จะรู้ว่าผมอ่ะเป็นยังไงอ่ะเป็นติ่งเลยนะเป็นติ่งของคิมมันวานะตั้งแต่น้องคิมพิตตี้นะ ผมก็ชอบนะส่วนตัว แต่ว่ายังไงอ่ะ ผม ก็คิดตะขวงใจอ่ะว่าทำไมเขาถึงไม่ว้าวนะ ไม่ว้าวสับตัวของคิมเขาอ่ะ คือยังไงอ่ะเขาไม่มีชุดอื่นเลยเหรอ คือมาแบบว่าโอเคเท่นะแต่ว่ามีชุดหลายชุดสีดงสีแดงสีน้ำเงินอ่ะ ยังดีทีมซากุระเลือดออกก็น่าชุดสีแดงนะบอกตรงชุดสีแดงสวยนะ ก็รับได้นะรับได้ก็เก็บไว้ ส่วนเอฟเฟกต์ความสัมพันธ์ ไม่อภัยต่อความชั่วร้ายอ๋อเมื่อ FP สูงกว่า 70% พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 10% อัตรา ได้รับ power gauge เพิ่มขึ้น 7% ทะลุเกาะ 300อ๋อ อันนี้ก็เหมือนกันนะกับซีโร่นะ ปิเต้ปิเต้ อ๋อ เกี่ยวกับ ghost ด้วยเหรอดีนะเกี่ยวกับการรับ ghost รับเงินอ่ะ ผมก็มีแล้วเมื่อเคลียร์ stage ghost จะรับเงินทั้งหมด 12% เมื่อเคลียร์อีกก็อีก 6% นะโอ้ยเยอะว่ะก็ ทั้งหมดที่รับมา 18% นะ ลูกศิษย์อาจารย์ความเสียหายมอบให้เพิ่มขึ้น 5% เมื่อเลือกเกรด power gauge เพิ่มขึ้น 15% นะ อ๋ออะไรเล่นกับฟัน <laughs> ฟัน คุณทำ skill ลดลง1วินาทีได้รับ power gauge 3% เมื่อจำกัดศัตรูเมื่อจัดการศัตรูอย่างนั้นเหรอ อ๋อ โอเคโอเคโอเคศิลปะป้องกันตัวนะสำหรับพวกเราก็มวยไทยนะ skill หน่อย effect call สร้างเสียหายของพลังโจมตีแก่ศัตรูเมื่อจับใช้แต่ได้รับ super armor นาน3วินาที มี super armor แต่ท่าแรกเลยเหรอโอ้ยดีว่ะเมื่อเข้าเป้าลดเอฟเฟกต์ จาก damage skill ที่มี ของเราใช่ไหม ลดของเราแปลว่าเพื่อนตีเราก็ลดได้นะถ้าใช้ท่านี้นะอ๋อ ประมาณนั้น สร้างความเสียหาย 702% ของพลังโจมตีแก่ศัตรูเมื่อ skill เข้าเป้า จาก รวมตั้งการ์ดทำให้เป็นหินนาน2วินาทีคล้ายๆน้องคิมนะเป็นหินได้ด้วยเนาะ สไตล์บริเวณของเขานะไม่มีจับไม่มีอะไรเลยไม่มีปล่อยพลังด้วย ไม่น่าถึงไม่ว้าว <laughs> ความเสียหายเพิ่มขึ้น 735% 735% ของพลังโจมตีแก่ศัตรูเมื่อ skill เข้าเป้าสร้างเสียหายเลือดไหล 30% ของพลังโจมตีเข้าเป้าทุกๆ1วินาทีนาน7วินาทีเมื่อโจมตีเข้าเป้ามีโอกาส 50% reset cool time 17 วินาทีอ๋อ ไว้นะ PVP ไม่สามารถม้วนตัวได้นาน3วินาที ความเสียหายโอเคไม่โอเคปกตินะ นั้นก็มารีวิวท่ากันหน่อย ครับFrom Ruthless อย่างนี้เหรอ อ๋อเตะก่อนหนึ่งครั้งนะไหมเจ้าแช่หินอ๋อ แต่ว่าท่าค่อนข้างช้านะรู้สึกนะ ต้องเข้าประชิดด้วยแหละ ยังช้ายังช้า อ๋อนี่ใช่ไหมเลือดไหล ไอ้ท่านี้ คือเหมือนกับครั้งก่อนผมเคยใช้อ่ะ คือถ้าว่าอยู่ไกลใช้ไม่ติดเลยนะต้องเข้าใกล้อย่างเดียว สายประชิดจริงๆว่ะคิมนี้ yes และของเขาไม่มีท่าใหม่บ้างเลยเหรอ <laughs> เออไม่น่าละไม่ว้าว <laughs> ไม่มีคำอธิบายนะถ้าเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรใหม่ก็โอเคกว่านะถ้าใครเคยเล่นไอ้ PlayStation 3 นะ ภาคเกวิฟอะไรสักอย่างเนี่ย2001หรือเปล่าจำไม่ได้นะ คิมจะมีท่าไม้ตายกลางอากาศอีกท่านึงเป็นท่ากังหันอ่ะ ท่ากังหันท่าไม้ตายกังหันนะลูกเตะกังหันอ่ะสวยกว่านะ โอเคก็จบแค่นี้นะโอเคผมตกไปอย่างนะไปดูก่อน ผมตกกิจกรรมนี่ไปอ่ะ เนี่ย mission รายวันนะรับการโจมตี โอเคผมก็จับไปได้นะ mission รายวัน รับตกลงยังไม่ทำ mission อ๋อต้องทำ mission ให้ครบใช่ไหมแล้วก็โจมตีได้ มันจะได้ของนะ ปัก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 50อ๋อรับโค้ด โอเคครับผมเหลืออีก2ครั้งนะจะรับกิจกรรมเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยไปตีนะพวกนี้ตีหมดเลยโอเค ครับในเนื่องโอกาสที่ว่า story 2001มานะผมก็จะไปตัดริบบิ้นนะแต่ไม่มีอะไรขาวๆไว้ตัดเลยนะไม่ใช่หางน้องไม้นะขาวๆริบบิ้นนะ เดี๋ยวจะพาไปตัดนะ ตัดอะไรใช่ไหม นั่นก็ตัดนี่เลยไป มันขึ้นนิวนะ ขึ้นเนี่ยผมเก็บได้ทั้งหมด 30,000 กว่านะ ก็สามารถสุ่มได้ทั้งหมด10ครั้งนะ10 ulti ไปเลย ซึ่งในนี้ก็มีคิมมันวาเข้ามาด้วยนะคิมมันวา2001แล้วก็ ในนี้จะเป็นเฟต้าสีม่วงมาเลยนะ โอเคว่า10ครั้งนี้ผมได้เฟต้าสีม่วงกี่ตัวนะก็ทำมาตายพวกเนี้ย แต่ขออยากได้ซ้ำมากเกินนะแต่ซีโร่เนี่ยพวกนี้อยากได้ซ้ำมากเมนิสพวกนี้นะเทอรี่ผมอยากจะปั้นสีดาวนะ ก่อนอื่นก็ขอไปล้างดวงก่อน มาครับวันเดือน ปี ผมเคยได้นะได้คลิกมานะได้เฟต้าสีม่วงนะจากกล่องฟรีเนี่ย โอเค นี่เลย9ครั้งผมเอาใบตั๋วก่อน ปั๊บ จะใช้ครั้งเดียว สาลายซ้ายดี ไม่แดงหรอก ไม่ออกด้วย เอามีค้าง นิดหน่อย โอเคสคริปต์ ดวงไม่มา ก็ไม่เป็นไร รับไป อยากได้ใบนี้อยู่ ใบ5ดาว ก็มาการ์ดใช่ไหม โอเค เกลือจัดๆเลยวันนี้ เกลือเข้าไป3ดาว เอามาทำกี้เกลือครับ3ดาว มา ถึงช่วงที่ผมรอคอยแล้ว10 ครั้งฮัตติไป จะเป็น fighter หรือเป็นการ์ดนะลองรอลุ้น fighter ใช่ไหม โอการ์ด การ์ดนี่ยังไม่มี เชอร์มี่ อีกครั้งให้หมดไปเลย10 ulti ขอ fighter มั่ง นี่ fighter ใช่ไหม อ๋อการ์ด option ฮิโอริมีแล้วใช่ไหมครับนี่ว่าฮิโอริครั้งวะ มีซ้ำอย่างนี้ไม่เอานะ ไม่เอาการ์ด option ของเคเดี๋ยวผมออกไปสุ่มนั่นก่อนเฮ้ยม่วง เป็นอะไร ค้างนานพี่น้อง ค้างนานเพื่อนๆค้างนาน อย่าค้างนาน ได้แต่การ์ด เดี๋ยว ไปจัดนี่ก่อน ใบเคออก แล้วใส่เข้าไปใหม่ เดี๋ยวผมหาใบเคแป๊บนะ เจอแล้วโอเคเป็นใบแรกๆเลย ไปต่อ ไป วันนี้จะใช้ให้หมด ไม่หมดไม่กลับ แดง <laughs> โอ้ย ไม่เอา ขอ fighter มั่งสิครับ ขอ fighter ออกมามั่งเด แดงอีกแล้ว ไม่ล็อกไปนี้ยังไม่ได้ ใช่ไหมวะ ครับมา จะได้ fighter เขาบ้างไหม เป็นอะไร ได้มาแลกนะจะไปแลกกันเนี้ย โอเค ขอ fighter หน่อย ครับ เยอะจนสูงต้องสูงตามจุดหมายแล้วเนี่ย10 ครั้ง ฝาร้ายซ้ายดี ออกม่วง <laughs> โอ้ยขอ fighter จ้า รู้ว่าการ์ดมันดีแต่พี่ขอ fighter ได้ไหม ออกสักคนดิ fighter อ่ะ ฝาร้ายซ้ายดี ม่วงแปลกๆ option มีแล้วจ้ะ เยอะแล้วมันให้ <sighs> ที่มีหมดแล้วอ่ะ ขอเป็นตัวดิ จิ้มข้างบนมั่ง อ๋อไม่ดีแก <laughs> ไม่เอายูริ โอ้ย เจ็บนะเนี่ย เหลือครั้งเดียวแล้วเหรอ ถ้าไม่ตายฮิวริข้าง มันมีหมดแล้วอ่ะ มีหมดแล้วจริงๆครับ ไม่ได้อะไรเลย เชื่อไหม ขนาดเพชรไดอายังเกลือขนาดนี้เลย ยอมใจเลยว่ะ ยอมเลยว่ะ ครับวันนี้ FPS อุจจาระเล่นก็ขอจากลาไปก่อนนะ มารีวิวแค่นี้แหละ เดี๋ยวค่อยดูตัวละครกันอีกนะว่าจะมาแบบไหนนะ ตอนนี้ขอตัวขอใจไปช้ำก่อน ไม่ไหวอะอย่างนี้ไม่ไหวเลย bye bye ครับ <laughs> bye bye ลืม bye bye แล้ว น้องบาย bye bye เร็ว bye bye